นี่ให้เปรียบเทียบระหว่างอาเธอร์นะครับ กับหอคอยอันใหญ่อันเนี้ย สูงขนาดนี้เลย ชั้นที่หนึ่งถึงแล้ว ไหน ชั้นที่สองนะครับ มีที่ให้พักด้วย นี่แล้วเรายังมีชั้นต่อไปอีกข้างบนอีกตอนนี้ขั้นเนี้ยเป็นขั้นที่ยาวกว่าเมื่อกี้อีกนะโอ้โหเป็นขั้นที่ยาวมาก นี่เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูทะเลกันโอเคไหม วิวทะเลที่สูงที่สุดของที่นี่ครับ โอ้โหขาสั่น นี่ทะเลแล้ววันนี้ทะเลน้ำแห้งด้วยดูสิ โอ้ โหบ้านอะไรเนี่ยหอคอยหรือเปล่าสูงขนาดนี้เลยสวัสดีครับอาเธอร์ วันนี้อาเธอร์จะไปขึ้นหอคอยเหรอครับ
ใช่
หอคอยชมนกนะนี่ให้เปรียบเทียบระหว่างอาเธอร์นะครับ กับหอคอยอันใหญ่อันเนี้ย สูงขนาดนี้เลยโอ้โหเป็นหอคอยเก่าเราต้องขึ้นด้วยความระมัดระวังต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะมีหรือเปล่าผู้ปกครองอ่ะ
Okay.
นี่
คนไหน
คนนี้
ลุงเอฟเหรอ
ใช่
ได้เลยงั้นเอฟพาไปตีมือกัน ไป น้องอาเธอร์นะครับวัย2 ขวบนะครับจะขึ้นหอคอยคนเดียวไม่ได้นะครับต้องมีลุงเอฟด้วย
Okay.
เอาแล้ว
ครับพี่
อ้าว หอคอยล็อกประตู แย่แล้วเพื่อนๆทำไงอ่ะ อ๋อ งั้นเรา ลองอ้าวไม่ได้ล็อกนี่นะ
หมดเต็มนี้
อ๋อมันเปิดได้เอาลงก่อนลงก่อนอ๋อไม่ได้ล็อกเว็บก็นึกว่ามันล็อกก่อนไว้ โอ้ขึ้นไป นี่เรามีผู้ปกครองมา2 คน นี่ ชั้นที่หนึ่งถึงแล้ว ไหน นี่ชั้นที่หนึ่งถึงแล้วชั้นที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปสูงอีกไม่ใช่ชั้นเดียวนะเดี๋ยวเราไปอีกครับไปกัน ชั้นที่สองเนี่ยสูงแล้วลุงเอฟขาสั่นเลยลุงเอฟกลัวความสูงด้วยสิอาเธอร์กลัวไหม โอ้โหเด็กคนนี้ไม่กลัวความสูงเลยครับเพื่อนๆโอ้โหกลัวอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่กลัว
อ้าวชั้นที่สองมีโต๊ะให้นั่งด้วยเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
Okay.
เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อย โอ้เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะเราต้องพักอยู่ตรงนี้
Okay.
ชั้นที่สองนะครับมีที่ให้พักด้วยนี่แล้วเรายังมีชั้นต่อไปอีกข้างบนอีกแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าสูงแค่ไหนจากข้างบนนะ โอ้นี่ก็สูงแล้วเนี่ย โอ้ขาเงือบสั่นเลย นี่ดูสิเห็นอะไรก็ไม่รู้เห็นทะเลตรงนู้นเห็นต้นไม้อะไรอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยพร้อมไหมชั้นที่สามพร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคถ้าพร้อมอย่างนั้นไปกันต่อครับ นี่ ไปเลยครับพี่ไหวไหมครับ
ไหวครับ
ลุงเอฟจะคอยระวังอาเธอร์ไว้ให้
Okay.
โอเค โอ้ เด็กคนนี้เขากล้าไปหมดทุกอย่างเลยนะทุกคนเวลาเจออะไรเขาก็ชอบผจญภัยอ่ะ โอ้นี่ถึงแล้วชั้นที่ 4อาเธอร์เห็นคนอยู่ข้างล่างไหม
น้าแป้ง หิน
คนตัวเล็กนิดเดียวนี่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
Okay.
ว่ามีคนอยู่ข้างล่างตัวกระติ๊ดเดียวเองดูสิเล็กแค่นี้เองอ่ะโหตรงนู้นนะเห็นทะเลเลยลุงเอฟว่านะถ้าขึ้นไปข้างบนเราจะเห็นทะเลสวยกว่านี้อีกตอนนี้ขั้นเนี้ยเป็นขั้นที่ยาวกว่าเมื่อกี้อีกนะโอ้โหเป็นขั้นที่ยาวมาก ไหวไหมครับ
ไปครับ
โอเคไปลุงเอฟจะช่วยจับอาเธอร์ไว้นี่นะนี่นะเพื่อนๆเราจะต้องช่วยจับไว้ โอ้ อาเธอร์ไม่กลัวแต่ลุงเอฟขาสั่นเลยอะ ตายแล้วอาเธอร์นั่งพักก่อนไหมอุ้ยที่ขึ้นไปอีกเหรอโอ้โหขาสั่นแล้ว อุ้ย โคตรสูง โอ้ยตรงนี้สูงจริง อุ้ยเดี๋ยว โอ้ยโอ้ย โอ้ เพื่อนๆโอ้เป็นไงตอนนี้นะเราขึ้นมาถึงชั้นที่5แล้วมั้ง อุ้ยสูงขนาดนี้ นี่อาเธอร์จะขึ้นไปอีกไหมเนี่ย
คุณนาย
โอ้โห โอ้ยลุงเอฟไม่ไหวหรอกไปอีกเหรอ เดี๋ยวหยุดก่อนขั้นสุดท้ายใช่ไหม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยสูงแค่ไหน
Okay.
นี่ โอ้โห นี่ตั้งแต่ตรงนี้นี่ ขึ้นไปตรงนี้นี่ทุกคน ไหวไหมเล่า
ไหว
โอ้โหลุงเอฟไม่ไหว โอ้โห
ลุงปูไหวไหม
โอ้ลุงปื้มก็ไหวตายลุงเอฟนี่แหละตายแน่เลยขาสั่นหมดแล้วเนี่ยโอ้โห เอามา อีกขั้นนึงเนี่ยคือชั้นสุดท้ายนะครับชั้นบนสุดแล้วน้องอาเธอร์เนี่ยไม่กลัวอะไรเลยอะแต่ลุงเอฟเนี่ยต้องดูแลความปลอดภัยก่อนเพราะว่าขั้นนี้มันสูงมาก โอ้โหขึ้นมาลมตีหน้าเลยว่ะแสดงว่าข้างบนเนี้ยสูงจริงๆแต่ดีนะที่เขาทำบันไดไม่ชันนะไม่งั้นนะเรียบร้อย
Okay.
นี่เดี๋ยวลุงเอฟจะให้เพื่อนๆดู นี่ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้แบบนี้เลย โอ้
เดี๋ยวดูนี่
อาเธอร์สูงยัง
คนบอก
โอ้ ดูเพื่อนๆนี่ดูลมนี่ตีหน้าอาเธอร์เลยอะลมพัดเลยอะ
คน
นี่เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูทะเลกันโอเคไหม วิวทะเลที่สูงที่สุดของที่นี่ครับ โอ้โหขาสั่น นี่ ทะเลแล้ววันนี้ทะเลน้ำแห้งด้วยดูสิโอ้โห ยาวไปนู่นเลย เราจะดูว่าสูงแค่ไหนโอ้โห โอ้ โหนี่ สูงขนาดนี้ แดดก็ร้อน มาเดี๋ยวเราจะดูคนข้างล่างกันว่าตัวเล็กแค่ไหนถ้าเราขึ้นมาอยู่ที่สูงสุดแล้วอ่ะโอ้ คนข้างล่างตัวกระติ๊ดเดียวเอง ดูสิ ตัวแค่นี้เองอ่ะโอ้โหเล็กมาก คนตรงนู้นเรามองแทบไม่เห็นเลย เป็นไงครับอาเธอร์เราสูงมากขนาดเนี้ยโอ้โหลุงต้องจับไว้ดีๆนะเนี่ยถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องมีผู้ปกครองจับด้วยนะอาเธอร์
แป้งสูงสูงสูงทะเลด้วย
เห็นทะเลด้วยนี่ นี่เห็นทะเลด้วย แล้วสูงมากไหม
สูง
ขาสั่นบ้างไหมเนี่ย ไหนดูสิขาสั่นเปล่าขอดูขาหน่อย โอ้โหขานิ่งเลยอ่ะ โอ้โหนี่ดูขาเล็บนี่นี่นี่โอ้โหขาสั่นขาสั่นดูขาลุงปื้มดูขาลุงปื้มนี่นี่นี่โอ้โหนิ่งโอ้โหสองคนนี้เขาโหดมากเลยอ่ะโอเคแล้วลงไหวไหมขาลงอ่ะ
ลงไม่
เราได้นับไหมอ่ะว่ามีกี่ชั้นเราไม่รู้เลยเนี่ยเราลืมนับไปเลยอ่ะ
ไหว ไม่คิดกัน
โอ้โห10 ชั้นเลยเหรอ ไม่ใช่หรอก นี่ให้เพื่อนๆดูนะระหว่างทางลงอ่ะอย่างนี้เลยนี่นี่ โอ้โหแล้วลงไปถึงข้างล่างนู่นน่ะ โอ้ ไปลงกันเถอะ นี่เดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับตอนที่เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเพื่อนๆโอ้โหนี่อาเธอร์เนี่ยกล้าขึ้นมาได้ไงไม่รู้เราขึ้นมาจนถึงยอดต้นไม้อ่ะคิดดูสิเนี่ยตรงนี้เป็นยอดต้นไม้ยอดต้นไม้หมดเลยโอ้โหยังสูง โอ้ นี่ เราจะให้ดูข้างล่างนะว่าสูงแค่ไหนระหว่างที่เราขึ้นมากันนะโอ้โห
เดี๋ยวเราพาไปจับปลา
ไปเดี๋ยวลุงจะลงแล้วตอนนี้ขาสั่นมากเลยทุกคน อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้อุ้ยอาเธอร์ลุงเป็นไรไม่รู้ครับอุ้ยขาสั่นโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้จะไหวไหมเนี่ยลุงเพิ่ม อาเธอร์ไหวไหม ไหวอะสิอาเธอร์ไม่ได้เดินนะลุงเดินนะ ไปต่อครับ
ดูบายไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับถึงแล้วถึงแล้วโอ้เบรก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 นี่ เราไปพิชิตข้างบนนู้นมาแล้วสูงมาก เดี๋ยวเราจะไปดูป้ายกันว่าเราขึ้นไปสูงกี่เมตรไปดูป้ายตรงนี้กันเลยครับ นี่เขาบอกว่าหอดูเรือนยอดไม้แห่งนี้นะครับมีความสูงทั้งหมด15 เมตรอ่ะ 15 เมตรเลยนะเนี่ยแล้วถ้าเราขึ้นไปเราจะเห็นแบบนกอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีกล้องส่องนกกันสิเราขึ้นไปเราเลยไม่เห็นนะครับนี่แต่เราเห็นวิวแบบนี้นะไปงั้นสำหรับคลิปนี้ครับฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาเธอร์ด้วยนะเดี๋ยวอาเธอร์จะกลับบ้านแล้วบ๊ายบายครับ
ประกาศประกาศขณะนี้ได้มีเชื้อไวรัสซอมบี้ได้แพร่กระจายสู่ผู้คนที่ป่าชายเลนขณะนี้ขอให้นักท่องเที่ยวโปรดระวังหากเจอซอมบี้ที่ป่าชายเลนให้อยู่ห่างๆและอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนี่คือภาพสถานการณ์ที่ซอมบี้กำลังเดินอยู่เต็มป่าชายเลนด้วยความปรารถนาดีจากช่องเฮียเอฟ Channel ลุงเอฟลุงเอฟ ลุงเอฟอาเธอร์
อ้าว
อาเธอร์
อุ้ย
มานอนอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ปะก้อยติดอยู่ในป่าชายเลนเมื่อกี้ปะก้อยไปหาทางออกใช่ไหมหายังไงก็หาไม่เจอทางออก
ป้าก้อย อุ้ย ป้าก้อยก็ติดแล้วเนี่ย
ใช่
ลุงเอฟอะติดอยู่ในนี้กับอาเธอร์3 วันแล้วครับลุงเอฟเหนื่อยก็เลยนอนพักกันใช่ไหมครับ อาเธอร์ได้กินอะไรยัง ยังเลย ลุงเอฟอะนี่ป้าก้อยดูสิมีแต่ป่าไปหมดเลยนะป่าเป็นป่าชายเลนด้วย
ก็คือตอนนี้พวกเราอะ หลงอยู่ในป่าชายเลน
ใช่ลุงเอฟหลงมา3 วันคิดว่าจะไม่เจอใครแล้วลุงเอฟนอนพักป้าก้อยมาเจอป้าก้อยก็หลงอยู่ในนี้เหมือนกันเหรอ
ใช่ป้าก้อยพยายามไปหาทางออกแต่ป้าก้อยหาไม่เจอ งั้นเราไปด้วยกันเลยไหมไปหาทางออกด้วยกันเถอะไป
ไปงั้นเราไปหาทางออกตอนนี้นะลุงเอฟเข้ามาเที่ยวที่ป่าชายเลนครับแต่ติดอยู่นี้3 วันเรียกใครก็ไม่มีใครช่วยด้วยนะ
ไปลุงเอฟเร็วๆเพราะว่าที่เนี่ยมันดูเป็นป่าดิบชื้น
ใช่น่ากลัวด้วย
เงียบๆอย่างเงี้ยใช่
โอ้ยอาเธอร์ไปแล้วไปกันไปกัน
ไปเร็วไป
ช่วยด้วยครับเดี๋ยวพี่มาช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
อะไรนะอะไรนะ
ต้องพี่
ซอมบี้เฮ้ยน้องอาเธอร์เจอซอมบี้เหรอลุงเอฟได้ยินเสียงอาเธอร์ตะโกนมาตั้งไกลเจอซอมบี้เหรอครับไหนไหนชี้ให้ดูหน่อยชี้ให้ดูหน่อย ไหน
ลุงเอฟซอมบี้มา
มาอีกแล้วเหรอทางนู้นเหรอโอ้โหอาเธอร์งั้นเรารีบหนีออกไปเร็ว
ใช่ เอาแล้วก็ในใจดิวเอาแล้วก็ในใจ
มันยองไปทางนู้นนะ
ไปเร็วไปเร็วหนีไปทางนู้นเร็วซอมบี้จะได้ไม่รู้เร็วเร็วเร็วลุงเอฟไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วลุงเอฟรีบไปดิเอาเธอตามลุงเอฟไปเลยเร็วเอาเธอตามลุงเอฟไปเร็ว โอเคลุงเอฟ
ตอนนี้นะครับเราหนีซอมบี้มาถึงนี่อาเธอร์ไปเจอปืนมาปะก้อย
ตอนนี้ ใช่ เอาเธอไปเจอปืนมาเอาเธอครับ
อาเธอร์ เดี๋ยวเอฟจะบอกตำแหน่งให้นะ ตอนนี้นะครับซอมบี้อยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เอาเธอยิง
ยิงยิงยิง
ยิง ตรงนู้นตรงนู้นนะเธอยิงตรงนู้นด้วย ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้ยิงตรงนี้
ยิงนู้นนู้นนู้นยิงตรงนู้นเลย
ยิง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 
ยิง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 
อุ้ยลุงเอฟแต่ว่าเหมือนมันจะมีซอมบี้เยอะเกินไปนะ เราน่าจะยิงไม่ไหวเราไปกันเถอะลุงเอฟ
ไปกันดีกว่าไปอาเธอร์
เอาเธอไปเร็ว
ไปแล้วเด้อ อุ้ยซอมบี้มาใหญ่เลยอาเธอร์เร็ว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 หนีกันหนีกัน
ลุงเอฟอาเธอร์วิ่งหนีอะไรกันมาคะเนี่ย
ป้าก้อยเราเจอซอมบี้ตรงนู้น
ซอมบี้
ของจริงลุงเอฟไม่ได้โกหกเลยในป่าชายเลนมีซอมบี้
ในป่าชายเลนมีซอมบี้งั้นเราต้องรีบไปแล้วล่ะลุงเอฟเพราะว่าแถวเนี้ยรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ย มีเสียงเหมือนเสียงซอมบี้ตามมาเลยอะ
อุ้ยหาที่หลบเร็วมีซอมบี้มา
ไปเร็วไปเร็วหนีหนีอาเธอร์เราหนีไปทางนู้นกันดีกว่าเอาก้อยไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วลุงเอฟเร็วเร็วสิ
เฮ้ย อาเธอร์ เราเข้าใต้โต๊ะกันดีกว่านี่ไง เราเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะกันก่อน
ลุงเอฟซอมบี้มาแล้วลุงเอฟอาเธอร์อย่าส่งเสียงนะครับอาเธอร์กั้นหายใจไว้เร็วซอมบี้กำลังจะเดินผ่านอาเธอร์ไปแล้วตอนนี้อาเธอร์กับลุงเอฟใช่ไหมแอบซอมบี้อยู่ใต้โต๊ะเพราะว่าซอมบี้เขาต้องเดินตัวแข็งใช่ไหมเขาจะไม่สามารถก้มได้เราต้องอยู่ใต้โต๊ะไว้ก่อนนะลุงเอฟอย่าเพิ่งออกมา
อาเธอร์เราต้องเบาๆที่สุดเพราะว่าซอมบี้เขาอยู่ข้างนอก แล้วเรากั้นหายใจได้ไหม ทำไมอะ เรากลัวเหรอ ตัวอะไรตามมา
ตรงพี่ครับ
ซอมบี้เหรอครับ
ไป
เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ตรงนู้นเหรอเบาๆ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 อาเธอร์ก้มหัวไว้ก้มหัวก้มหัวเดี๋ยวซอมบี้มาโอเคนี่เดี๋ยวอาเธอร์ก้มหัวไว้อย่างนี้เลยเดี๋ยวซอมบี้มานะครับ
ลุงพี่ไปแล้ว
ซอมบี้ไปแล้วเย้ไปเราออกเลยดีกว่า
ลุงเอฟซอมบี้ไปแล้วออกมาแล้วออกมาเร็ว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 ตอนนี้เราต้องหาทางออกจากป่าชายเลนที่เต็มไปด้วยซอมบี้ เฮ้ย ไปเร็วลุงเอฟรีบไปเร็ว
เหงื่อแตกเลยป้าต้อยไปทางไหนต่ออะ
ไปทางนี้ไปทางนี้เขาเขียนไว้ว่าทางออกเร็วๆเอาเถอะรีบไป
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับซอมบี้ตามมาครับทุกคน มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยครับ
มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ ไม่มีเอ้าอาเธอร์รอลุงด้วยสิ ล้มอย่างแรง
ลุงเอฟซอมบี้ตามมาเป็นขบวนเลยรีบลุกเร็วๆลุงเอฟนู่นซอมบี้มานู่นแล้วเร็วๆรีบไป
เดี๋ยว ยังมาอีกเหรอ โอ้อาเธอร์ไปเร็วคัน
ต้องพี่มาตรงนู้นอีก
ฮะ
ไปเร็วงั้นน่ะ
ไปเร็ว
ไม่มาแล้วครับ
เย้ ป่าดงพงไพรแบบนี้ยังจะมีซอมบี้อีกเนาะเธอเนาะ เราต้องหนีซอมบี้ไป แถวเนี้ยป่าลึกมากเลยทุกคนดูสิมีแต่ต้นไม้
หน่วยหนูหาตัวด้วยลุงไม่ไปได้ เราด้วยครับจะป่วย
เอ้าทำไมเราวนอยู่ที่เดิมอ่ะ เฮ้ยไปอีกเร็วไปอีก
ลุงเอฟตอนนี้นะคะเราแย่แล้วเราเจอสะพานแขวน
เราจะขึ้นได้ไหมอ่ะ
อาเธอร์ขึ้นได้ไหมครับ
อาเธอร์ไปแล้วค่อยๆลูก
ไปเร็วไปเร็ว เร็วๆก่อนที่ซอมบี้จะตามพวกเรามา ลุงเอฟลุงเอฟรีบมาเร็วตอนนี้ซอมบี้ตามมาเต็มข้างหลังลุงเอฟเลยรีบมาเร็ว
ขึ้น ฮึบ
ลุงเอฟกับอาเธอร์จะไปได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเป็นสะพานแบบนี้เลยอะ
ไกลด้วยนะ ใช่อาเธอร์ไปเร็ว อาเธอร์ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนลุงเอฟจับมืออาเธอร์ด้วย
มา
มาเร็วลุงเอฟ
ไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันต้องไหลไปอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะว่ามันสูงใช่ไหมลุงเอฟเร็ว
โอ้
เร็ว
ย
ซอมบี้ตามเรามาแล้วเฮ้ย
โอ้ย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 มันโยกครับโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ย ตอนนี้สะพานโยกเยกอุ้ยอุ้ยอาเธอร์เร็วๆอาเธอร์
โอ้ย
นี่มาเร็ว
งั้นเราต้องวิ่งแล้วล่ะมาลุก ลุงจะจับไว้ด้วย
บิวซอมบี้ตามมาแล้ว
หนึ่งสองสาม ยังวิ่งเลยนะเดี๋ยวบิวไปช่วยจับมือมันไปเร็วไปแล้วครับ ครับตอนนี้ลุงเอฟกับเธอรีบไปแล้วป้าก้อยโอ้โห
ซอมบี้ตามมาเต็มเลยลุงเอฟเร็วๆไปเร็วลุงเอฟเร็ว เฮ้ยลุงเอฟ เย่อาเธอร์เย่กันเร็วหนึ่งสองสามเย่
เย้ ถึงแล้ว
ถึงแล้วลุงเอฟทางออกอยู่นู่นรีบไปเร็วเราจะได้ไปขึ้นรถเราเราก็หนีจากที่นี่กันสักทีเถอะ
โอ้ ไปเดี๋ยวเราจะถึงทางออกแล้วนะครับทุกคน
ไปเร็วอาเธอร์
ให้ลุงอุ้มเลยจะได้ไวฮึบ
อาเธอร์ให้คุณลุงอุ้มเร็วๆอาเธอร์เร็วๆ แย่แล้วค่ะลุงเอฟตรงเนี้ยเป็นมีต้นไม้ขวางทางแล้วตอนนี้ซอมบี้ก็ตามหลังพวกเรามาแล้วลุงเอฟพาเธอคานม่อนมาเลยค่ะลุงเอฟเร็วๆบอกก้อยรออยู่ตรงนี้อาเธอร์
ป้านะไปเร็ว
มุดมาเร็ว เฮ้ย ลุงเอฟมาเร็วลุงเอฟทางนี้อาเธอร์บอกลุงเอฟนี่ว่าทางนี้อาเธอร์ไปดึงลุงเอฟมา
อ้าว ทางไหน ทางไหน
ทางนี้
ทางนี้ อ้าว
ไม่ใช่ทางนี้ลุงเอฟอย่าทำเป็นเล่นซอมบี้ตามมาข้างหลังแล้วลุงเอฟเร็วๆไปเร็วลุงเอฟวิ่งลุงเอฟวิ่งเร็ว
อ้าวเหรอ ไปหนีดีกว่า
ไปเร็วหนีลุงเอฟลืมลุงเอฟลืมอาเธอร์เอาอาเธอร์ไปด้วยลุงเอฟไปเร็ว
อ้าว เรือเธอไปด้วยเร็ว
อุ้ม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 ไปเร็ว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 